ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปทุกท่านมื้อนี้ทางช่องก็มีโอกาสพาพี่น้องเอ่อออกมาสำรวจราคางัวอยู่กลางทงนะครับเนาะของของคุณพ่อแก่นนะครับ ประจำบ้านดงมัน ตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผมเพิ่นก็มีงัวมาให้เฮาได้เลือก เบิ่งเลือกชม หลากหลายรูปแบบนะครับเนาะว่าจะเป็นแม่ท้องนะครับว่าจะเป็นแม่ลูก อ่ะ มาเดี๋ยวสิพาไป
พ่อแม่ลูกครับผม
สำรวจราคาพร้อมกันครับผมอ่ะก่อนอื่นมารู้จักกับเจ้าของกันก่อนครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมของว่าพอแก่นครับผม
ครับ
อีพีนี่กับอีพีที่หนึ่งนะครับผมของวิถีพาไปก็ฝากติดตามนะครับผม
ครับ ครับผม
ฝาก
มื้อนี้มีงัวหยังมานำเสนอนะครับ
มีว่าไอ้แม่ลูกสี่โคมครับผม
ครับ
แม่สาวแม่สาวทองนี่ ตัวหนึ่ง
ครับ
ก็อีก อะไรแม่สาว
ครับ
ท้องว่างอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะครับ เริ่มที่โคมไหนก่อนดีครับ
เอา
ไปใส่แล้ว
เอาครบนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแลนหนีก่อน
อ่ะโคมนี้ครับผม
<laughs> มันหนีจากแม่ก่อนมันหนีพาน้องหนีไปทางอื่น
ครับผม อ่าอ่ะโคมนี้ครับ
อันนี้เป็นไอ้แม่ลูกลูกซีไว้นี่นี่
ครับ
ลูกของซีไว้ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์เก้าหกพี่น้อง
ครับผมนี่นี่ไปอีกแล้ว
<laughs> ต้องไล่ตอนลูกครับ นี่กว่าสิมาได้พี่น้อง
แม่
ครับ
อย่างเดียวนี่
ครับ
อันนี้ลูกตัวใหญ่ๆนี่นาย
อ่า ลูกตัวนี้ครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกตัวที่เท่าไหร่ล่ะครับของแม่นี่ครับ
อันนี้ลูกแรกครับผม
ลูกแรกครับพี่น้องนี่หน้าหนาหนังหนังเนี่ยเออหนังหน้าหนาเนี่ยครับ
แมน แมน ลูกสิเข้าเจ็ดเดือนแล้ว
ที่เข้าเจ็ดเดือนแล้ว อันความสูงแม่เพิ่นได้วัดไปบ่ครับผม
ความสูงแม่นี่ร้อยสี่เอาร้อยสี่สิบบวกซะไป
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ภาพเบิ่งเครื่องนี่
ประมาณเอาลูกก็สิอยู่ประมาณร้อย
ช่วงยาวครับผม
ร้อยสามร้อยสามสิบบวกอยู่
ครับ เครื่องดีหางดีนี่ครับ
ร้อยสามสามสามสี่
นี่เบื้องหน้า
ครับ
หน้าลูกย่นย่น เอาแดงๆนี่ทรงลูกงามงาม
แม่เพิ่นผสมเอ่อวีโก้ไว้
อันไหนครับผม
แม่เพิ่นผสมวีโก้ไว้แล้ว
ในท้องนะบ่ครับผม
แม่นครับผม
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดก็สิไปประมาณเดือน วันที่สิบหกเมื่อกี้นี่แหละได้เดือนกว่าอยู่
ครับผม ทุกโคมนี่มีใบเนาะครับเนาะ
มีใบมีใบครับผมแต่ใบอยู่อีกรถคันหนึ่งมันมาแบบรีบร้อน
ครับผมมีใบให้ ครับ เอา
<laughs> มาเร่งด่วน แต่ว่าลูกนี่
นี่ครับ
งามไม่มีตำหนิดอกลูก
ครับรับประกันสุยาเนาะครับเนาะ
ครับผม รับประกันครับผมแต่ว่าเพียงแค่ว่าแม่แม่ท้องสองนี่คือพ่อได้ตรวจ
นี่เบิ้งลูกใกล้ๆพี่น้อง ครับ
ครับผม
เอาอันนี้ให้เป็นโคมหมายเลขหนึ่งพี่น้อง
ครับผม
ขอราคาเปิดโคมหมายเลขหนึ่งครับ
เปิดไปหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทราคาคุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมต่อรองได้ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ครับส่งฟรีทั่วอีสานพี่น้อง
ครับ
นี่
นี่คือคือคือ เบิ่งลูกมันดีๆ
ครับ
ถ่ายไกลได้นะ
ครับ
ทางพี่ก็ได้ลูกมันเพราะว่าบ่เป็นหยังง่วงง่วงง่วงนี่เชื่องเชื่องทุกตัว
เอาเดี๋ยวเบิ้งแม่เต็มๆแล้วเบิ้งลูกบ้าง นี่พี่น้องเชื่องๆครับโลนๆเลยนี่
ครับผม แมน
เม็ดสีแดงงามอีหลีครับทรงลูกงามอีหลีตัวนี้
ครับผม คือคือแดง แดงบ่มีลายบ่มีด่างนะครับผมคือว่าแดงสดดีลูกบ่มีตำหนินมสีหัว
นี่ครับ ครับ ครับ
หนังหนาดีโพดหนังยนดี
ครับผม เอา
แต่ว่าเมาห้อยห้อยเมาอันที่อยู่น้ำหนาดำๆนี่
ใช่ครับ
คือเป็นห้อยเมาสิเลยเลยเอาเมาออกซื่อ
อ๋อ
มันเป็นสีสีนั่นออกกำลังสิออก
ครับ
อยู่น้ำแก้มว่าเป็นสีงัวเด้
ตัวอยู่แก้มครับน้อยนึง
คืองัวนี่สีแดงนี่เบิ่งกกหางนี่เบิ่ง
ครับ
นั่นน่ะกกหางนี่เจ้ากกหางจะมาเป็นลันเป็นลันเป็น
พุ่นพี่น้องเบิ้ง ครับ โอ้
<laughs>
โค่นหางหนาดีครับผม
แมน หา
เอาราคาคุยกันได้เนาะครับเนาะ
หายากแล้ว ครับผมต่อรองได้ครับผมห้องไว้ก็ต่อได้คือกันครับผม
ครับ ครับผม อ่ะไปเดี๋ยวไปเบิ้งโคมต่อไปเลยครับผม
ครับผม
อ่ะครับมาเบิ้งโคมที่สองต่อเนื่องจากเอ่อช่วงมือสักครู่นะครับเด้อตัวลูกย่างไป
ครับ
พูดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฮ้อนแดดครับผม อ่ะมาเบิ้งแม่ก่อนครับผม แม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับผม
ร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเบิ้งโครงสร้างแม่ครับ นี่ เครื่องดีหางดีนมดี
ลูกแรกครับผมเนี่ย
ลูกแรกเนาะครับนี่
แมนครับผม กับประกันตำหนิกัน
ครับผม ครับ นี่ครับ เอ้า เบิ้งหน้าก่อน
ครับผมแม่นี่ยังท้องว่างอยู่
ครับ
แต่ว่าลูกลูกได้สามเดือน
ครับ
ครับผม
ลูกตัวใดครับนี่ครับ
ลูกของไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งครับผมลูกตัวแม่
ครับอันนี้ใบของเพิ่นบ่ครับนี่ครับ
บอกครับ
อ๋อ
ใบชุดนี้บ่ได้มามีใบแม่สาวท้องแม่เดียวอยู่เลย
ครับ ครับผม
ที่ติดรถมาใบนี่แต่แต่บ่ครับผมคือว่า มีมีให้มีให้ทุกโกทุกโคมครับผม
ครับ ครับ เอา
นี่นะครับ
นี่พี่น้อง
มีโบสถ์มีหยัง
เบิ่งชัดๆ
ติด ติดทุกตัวล่ะ
ครับ ติดโบสนะครับตัวนี้
ลูกกับลูกตัวแม่ลูกของ
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งได้สามเดือน
สามเดือนครับผม
ครับผมแต่ว่าแม่นี่ยังท้องว่างอยู่
ครับ
ครับผม
เอาขอราคาเปิดโคมหมายเลขสองนี่ครับ
ราคาเปิดไปเก้าสิบเจ็ดครับผม
เท่าไหร่ครับผม
เปิดไปเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ครับผม
ครับผม
อ่ะ รายละเอียดครบถ้วนนะครับ
ครับเมื่อก่อน <laughs> มันบ่ไหวแล้วแดดร้อนครับ
ครับ อ่ะ มาชม โคมหมายเลขสามครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ อันนี้ตัวแม่ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งลูกก่อนเด้อ เดี๋ยวลูกสีนี้ก่อน นี่ตัวนี้เนาะครับเนาะ
นี่
อันนี้ลูกเพื่อน
ครับ
ลูกตัวใดครับนี่ครับพ่อตัวใดครับ
ลูกนี่ลูกไอ้ลูกไอ้ผสมโตครับผม
ผสมโตเนาะครับเนาะ
ผสมตัวแต่ว่าสีดีพด
อายุ ครับ
อายุประมาณห้าห้าเดือนหกเดือนเนี่ย
ครับ โอ้ เม็ดสีแดงงามดีพี่น้อง
ครับผม
ทรงลูกงามดีครับแม่นี่
หัวธรรมชาติได้แต่ว่าได้เห็นเขาดิ
หัวธรรมชาติเด้อครับโล้นธรรมชาติพี่น้อง
ครับผม แมน
นี่แม่ลูก
อ้วนดีวะนี่แม่แม่ผสมแล้วครับแม่ผสมสติงเล่
ครับ สติงเล่ในท้องเนาะครับเนาะ
ผสมวันที่ยี่สิบแปดนี่คือผ่านรอบ
ผ่านแล้วเนาะครับ
ผ่านรอบครับผม
ครับ ผ่านรอบแล้ว
ครับ
นี่ โอ้ เครื่องดำหางดีครับพี่เครื่องเครื่องเครื่องกลมหางดีครับ
ครับผมหางหางงามบนบนหาง <laughs> หาง
หางยาวครับหางยาว
หางมาหางใหญ่บน
นมดีน้ำนะครับเนาะ
แมนครับผม
นี่เพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยสามห้าสามเจ็ดนี่แหละครับประมาณไปนี่
ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดประมาณนี้
ว่าเกินนี่
ครับผม รับประกันทุกอย่างคือเก่านะครับเนาะ
ประมาณเรา รับประกันให้กันครับผม
ครับผม เอาขอราคาเปิดแม่ลูกโคมนี่ครับ
คู่นี้เปิดไปเจ็ดสิบครับผมเปิดไปเจ็ดหมื่นครับผม
เจ็ดหมื่นบาทครับพี่น้องโคมหมายเลขสามครับ
ครับ
ลูกในทองสติงเล่นะครับเด้อ
ครับผมผ่านแล้วหนึ่งรอบ
นี่ผ่านแล้วหนึ่งรอบ
ครับผมมาเป็นรุ่นรุ่นเอา
ครับ
ต่อรองเลยคือเอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ครับ ครับ นี่
ลูกแดงดีพอ
ครับ
<laughs> บ่จอยเสียลูกมีบ่บ่บ่
ครับผม
แม่ก็อยู่แม่ก็บ่
โอ้แม่อุเออลูกเอ่ออ้วนดีนะครับนี่หนังหนาดีครับพี่น้อง
แม่ก็อ้วนดี แม่ มันเฮาก็เอิ้นงัวดูกหมูน่ะ
ครับ <laughs> เออเครื่องดีครับ
สีดีโพด แต่ว่าลูกตัวต่อไปผสมหลอดตัวนี้ผสมตัว
ครับ
ขนาดผสมตัวยังสีดีอยู่คันคันหลอดก็สิไข่อยู่
ครับผม ครับผม อ่ะ ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
ครับผม ตัวต่อไปเบิ่งนี่ลูกตัวนี้ลูกอันนี้หาสองศูนย์ได้นี่
ใช่ครับ
นี่ ครับผม
ห้าสองศูนย์พี่น้องต่อเนื่องเลยครับ
อึดอึด อึดอึดอึดนี่แต่ว่าแม่เพิ่นอยู่เพิ่น
ครับ
<laughs> เพิ่นมาเล่นน้ำอายเพิ่น
โอ้
ครับ
เอานี่ครับ แม่เพิ่นตัว
อันนี้แดงบ่มีหม่องริ้วเลยเนี่ยหม่อง
ครับ
แดงจัด
ครับ
ครับผม ลูกหาสองศูนย์ในเดี๋ยวนี้เขาสามเดือน
ครับ
ครับผม
อืม
เกิดเดือนมกราเนี่ยปลายเดือนมกราเนี่ยล่ะใบหลอดมีอยู่พุ่น
ครับผม
แต่ว่าพุ่นแม่พุ่น
เอาเดี๋ยวสิไปถ่ายแม่เดี๋ยวจะขึ้นลูกให้รูปลูกให้เบิ่งนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะบ่อยู่นำกันครับเดี๋ยวใกล้ๆกันนี่แหละ
ลูกกำลังหนากำลังงันดี
ครับผม
<laughs> เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
แมนหนังดี
อ่า
บ่มีตำหนิประกันตำหนิให้ครับผมหาสองศูนย์นี่
ครับผม
หูพร้อม กำลังแตกว่ะเบื้องหลังนี่เพียงกัน
ครับ
<laughs> หลังกำลังแตก
พี่น้อง อู้เม็ดสีแดงงามดีครับ
แมนครับผมยางจะน้อยลูกยางจะน้อยเออเอาโซ่โหคน
นี่ เอาโชว์หุ่นในลูกนี่
กำลังกันนี่งัวสามเดือน
ครับผม ไปไปเบิ่งแม่ครับผม
หนังย่อยดีครับผมผมแม่คน พูดไหมยางอ่อน
อ่ะมาชมแม่ครับ แม่ลูกตัวเมื่อสักครู่นะครับลูกเอ่อแม่เอ่อลูกห้าสองศูนย์ครับผม แม่ในสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
แม่ร้อยสี่ สี่สิบสามสี่สิบห้าขึ้นอยู่หรอก
ครับ อันนี้หมายเลขสี่เนาะครับเนาะ
ครับ
โค้มหมายเลขสี่แหละพี่น้อง นี่เบิ่งแม่ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเอาลูกรูปลูกมาเทียบให้เบิ่งว่าแม่ทรงหาลูกในงามส่ำใดพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งสีแม่ก็ แดงงามครับผม
เออเดี๋ยวเตียงลูกเดี๋ยวเตียงอ่ะ
ครับ เครื่องดำ
ทกทกทกตีนตีน
หางดีพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปลูกให้เบิ่งนะครับเด้อ
เออ
<laughs> คล่องแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปลูกประกบให้เบิ่ง
ตีน
อ่ะ
อันนี้แม่ท้องว่างอยู่พอลูกเพิ่งได้สามเดือน
ครับ ลูกเพิ่นได้สามเดือนท้องว่างครับผม ขอราคาเปิดแม่เอ่อเอ่อแม่ลูกคู่นี้ครับ
ราคาเปิดไป หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผม
ตีน ทกทก
รับประกันทุกอย่างคือเก่านะครับเนาะ
รับประกันทั้งกันครับผม
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าเหรอครับ
ครับผม นี่หมายเลขสี่ครับพี่น้อง
ครับผม
เอา
แม่ใหญ่สีดีอยู่แม่นี่ติดบท
ครับ ครับ
ครับผม
หนาดีเด้อพี่น้อง
แม่นคำพ่อลูกคนออกมางามดอก
แข้งขานี่ดีครับครับทรงดี นี่นิ่งๆเลยพี่น้อง
หาสองศูนย์หายากเลยบ่มีเลย <laughs> ผมซื้อมาผมไปเห็นลูกมันแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะได้เอาเอามาเห็นลูกมากเลย
ครับ อ่ะนี่เด้อครับคู่นี้
กินหญ้าดีบ่ต้องห่วงขนาดว่าค่อยมีหญ้าได้เนี่ยเล่มดีครับ
ครับ ครับผม <laughs> เอาฝากพิจารณาพี่น้องโคมหมายเลขสี่ครับ
ครับผมผู้ใดมีหญ้ามีหยังเอาเลี้ยงดีๆก็เอาไป
ครับผม อ่ะ ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
เอาแม่นี่ก็ได้แม่นี่แม่ยายลูกนี่
ใช่ครับ
นี่
อ่ะ เดี๋ยวมาชม แม่แยกลูกตัวนี้กันครับผม
ครับผม เนี่ยเท้าโบด
ถ้าโบดครับ
ครับผม หน้าขาแข้งขานี่โบด
ครับ
หูโบด หน้า
รับประกันสุยางเนาะครับเนาะ
แม่ผม
ครับ
หน้าดังทางดังครบอยู่เด้
หน้าทางดังคมครับพี่น้องนี่ครับ
<laughs> แม่นครับผม
เครื่องดำหางดี
ห่วยยาวเลยครับสูงอยู่ได้ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกได้อยู่ครับ
แม่
นี่
เปิดไปสามหมื่นหก
เอา สามหมื่นหกพันบาทครับผม
ครับผมต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ต่อรองได้ครับ ครับผม เอาไปทับเองเนาะครับเนาะ
ครับผมทำเอง
นี่
ประกันบ่ บ่บ่มีอันว่าสิว่าเป็นหมันเพราะว่านมนมมันยังอัน
ครับ
เต็งเต็งตึงๆอยู่
ครับ
ลูกออกไปได้สองสามมื้อนี่แหละนมยังไข่อยู่
ครับผม อ๋อ แยกลูกเพิ่งเพิ่งแยกลูกออกไปเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
นี่พี่น้อง หน้าทางดังคมงามดีครับ
ครับ
ช่วงยาวนี่
แม่นเอาไปเลี้ยงกันขุนกับว่าขาดทุน
ครับผม
ครับแม่น แม่นว่าแต่ว่าได้ติดลูกดอกเพราะเอาราคานี่ต่อลงมาอีกวันนี้
ครับ
เลี้ยงอ้วนขึ้นมาก็ เป็นตัวราคา ราคาเนื้อกับกับพันงวดตัวนี้
ครับ
ครับผม
เอาฝากแม่ทอง เออ ฝากแม่อันแยกลูกไว้นะครับผม
เครื่องคนดำดีกว่าเลยเครื่องดำดีครับ
เครื่องดำดีครับพี่น้อง ครับ ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองไหนครับผม
โทรมาคุยกันเบิ่ง
ครับ
ครับ อ่ะ ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
ครับผมนั่นนี่นั่นเอานี่มันมีใบ มันเดี๋ยวขึ้นอยู่ไหม
อ่ะ พามาเบิ่งแม่สาวพี่น้อง อายุประมาณยี่สิบเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
ความสูงก็ ถึงว่าถึงสี่หายเลยเนาะประมาณนี้แหละครับผมประมาณร้อยสี่ห้า
ครับ อ่ะ ครับ
บวกลบครับผม
ครับร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้าบวกลบพี่น้องได้เบิ่งแข้งขาเบิ่งเครื่อง
ครับผมแข้งขาใหญ่เครื่องอม
ครับเครื่องอมครับนี่
ครับผมแข้งขาใหญ่งัวมันขึ้นหนึ่งเทียดอกงัวมันผสมอยู่มันมันพอผสมแต่ว่าล้นธรรมชาติ
หนาดีพี่น้องหนา ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าพอใดได้บ่เนี่ย
ครับ
<laughs> แต่ว่าเพื่อสีตัวใหญ่เติบอยู่
อ่ะ โอ้ หนังดีครับนี่หนาดี
แมนเอายืนลูกยืนเออยืนโซ่ตัวก่อน
ครับนี่งามๆพี่น้อง โอ้ นี่ เอารับประกันตำหนิทุกอย่างคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับรับประกันครับผม
ครับ
แต่ว่างัวไม่ได้ผสม
มี ครับ มีบริการส่งบ่ครับ
บริการส่งฟรีกันนะครับผม
ครับ เพื่อพี่น้องสนใจ
ส่งฟรีภาคอีสาน
ครับผม
เปิดไปสี่หมื่นสองครับผม
สี่หมื่นสองพันบาทพี่น้องสำหรับ
ครับผม ต่อรองได้คือเก่าเหรอครับผม
แม่สาว
ว่าแม่สาว
ครับผม ผมสิใส่หมายเลขหนึ่งไว้เลยครับเดี๋ยวสิแยกประเภทให้ อันนี้แม่สาวหมายเลขหนึ่งครับสี่หมื่นเท่าไหร่ครับผม
ครับผม ครับผม สี่หมื่นสองพันครับผม
สี่หมื่นสองพันบาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เครื่องอมครับนี่ แข้งขาใหญ่ดี
แมน
เอา ครับผม
ใหญ่ว่าแม่นี่ใหญ่
ครับ
คันซื้อมาปีสองปีไม่รู้
ครับ ไปไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ อ่ะครับผมมาชม แม่ทอง โตสุดท้ายประจำฟาร์มแห่งนี้ประจำมือนี้ครับผม
ก็จำความคอกพ่อแก่นนี่แหละครับผม
อ่ะ ครับขอขอบพ่อแกน
ไอ้นี่เป็นแม่สาวท้องครับผมท้องประมาณสามเดือนสามเดือน
ครับ สติงเร่เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท้องสติงเล่ครับผมตรวจตรวจท้องครับผมตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องพร้อม
ครับผม ครับมีคลิปตรวจทองพอพี่น้อง
จะตีงลูกจะตีง
เอาทับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า
เอาเอา
คลอดยี่สิบเจ็ด ตุลาหกห้า กะที่สามเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับมานี่
แม่ไงสดพร้อมสดครับ
ครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกพี่น้องอู้หนาๆเลยครับนี่ติดโบสนี่ครับ
ครับ
นี่ ช่วงยาวหนา
มาอย่างมาโชว์ตัวกันลูก จะเคิมกินไร โบดดี
ครับผม
เป็นงัวลูกกระทบนี่แหละ
ครับ
หน้าขาหูติดโบดเครื่องดำ
อ่ะ เอาเดี๋ยวพาเบิ่งอ้อม
หางนี่ยาวดีโพดหาง
ครับ
ลามลึก
อืม
ประกันตำหนิคือกันครับผม
ครับ
ประกันตำหนิประกันท้อง
เครื่องดำหางดี ครับผม
ครับใหญ่เด้แม่เนี่ย
แข้งขาดีใหญ่ดีครับพี่น้อง โอ้
สดดีครับมาเบิ่งตัวจริงกันเลยครับผม
ครับ
คันผู้ใดบ่นั่นบ่ว่าบ่ชัดเจนหรือว่าโทรมาก่อนก็ได้ครับผม
ครับผม เอา
เบอร์โทรเดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นไปถ่าดอก
ครับผม เอาขอราคาเปิดตัวนี้ครับ
ราคาเปิดตัวนี้แปดหมื่นห้าพันบาทครับผม
แปดหมื่นห้าพันบาท ราคาคุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือกันครับผม
ครับผม เอานี่รายละเอียดครบถ้วนพี่น้อง
ครับ
ฝากแม่ทองไว้เด้อครับเด้อ
เป็นงัวสาวเด้ครับงัวสาว
โอ้ งัวสาวบ่ครับ
งัวแม่สาวครับผม
งัวแม่สาว
สาวท้องก็คือท้องแม่นครับผมแต่ว่าเพิ่นเป็นงัวสาวท้องนั่นล่ะ
สาวทอง ครับผม ครับ
คือท้องแรกนี่ในท้องนี่แหละแม่นครับผมสาวท้องแรก
ท้องแรกครับผมแม่นครับเอา โอเค
ครับผม
เอาฝากคอกคุณพ่อแก่นนะครับผม
ครับผมฝากติดตามด้วยครับผมมัน เอฟ ซี ของวิถีพาไปบ่ครับผมอ่าครับผมก็คลิปแรกของเพิ่นนั่นดอก
ครับแม่นครับ ครับ
<laughs> ครับผมก็เว้ากันก็คือเขินอยู่ครับผมอ่าคลิปหน้าคลิปลุงก็ก็สิสนิทกันก็นี่อยู่เออแต่ว่าราคานี่งัวนี่บ่ต้องห่วงคือต่อรองได้ครับผม
ครับ ครับผม ครับ
คุยกันง่ายๆเอาเอาไปได้ทุกสองทั้งสองฝ่ายคันบ่มั่นใจก็คือว่ามาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ดีคันผู้ใดอยู่ไกล
ครับ ครับผม
คันมั่นใจก็คือโทรมาคุยมานั่นกันเลยมันก็
ครับครับครับ
ครับผม
แต่ว่าคันว่าไปเว้าถึงว่าไปทางถ่ายฟาร์มนี่พี่น้องได้มั่นใจได้เลยครับผมเรื่องคุณภาพครับผม
แม่นครับผม ครับ
ครับ สามารถติดตามมาเบิ่งฮอด อั่น บ้านเพิ่นได้เลยครับเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นี่อยู่แล้วครับผมรับประกันทุกอย่างอยู่แล้วครับ
แม่นครับผม ครับแม่น รับประกันได้ครับผม
ครับผม เอ้า โอเคครับก็ฝากคอกคุณพ่อแก่นไว้ให้ เอฟซีพิจารณาเด้อครับเด้อ
ครับผม ครับผมครับผม
งัวเพิ่นก็หลากหลายรูปแบบครับผม
ครับงัวก็มีมาเรื่อยๆอยู่ครับผมก็คือโทรติดต่อได้ติดคุยได้ตลอด
ครับ ครับ ครับ
ว่ามีบ่เฮาก็มาเบิ่งได้ตลอดเครื่องครับผม
ครับผม
ครับผมคลิปนี้ก็
อ่า เดี๋ยวสิขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ช่วงท้ายคลิปเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับครับเบอร์โทรกับเบอร์เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับผมผู้ใดติดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม
ครับผม
มาทักทายกันได้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับสำหรับการถ่ายทำคลิปสำรวจราคางัวครับ อยู่ที่เอ่อทุ่งนาคอกของคุณพ่อแก่นประจำเอ่ออำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องในสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับเด้อครับครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ